สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องไม่ใช่เครื่อง อันนี้จะเป็นบอร์ดนะครับ บอร์ด iMac 27 นิ้วปี 2015 นะครับ นี้ปี 2015 เนาะอาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรา มาดู ในเรื่องของ บอร์ดกันนะครับ อันนี้ผมทำการแก้ไขในส่วนของตัว ระบบชุดไฟไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด test กันนะครับ ตอนแรกเนี่ยไฟเม็ดแรกจะติดนะครับ แต่ว่า
พี่ลิฟสวัสดีครับ
พอคนเปิดแล้วไฟดับ
สวัสดีครับ
คุณเป้สวัสดีครับ
ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้กันว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ใกล้ๆ ผมจะจ่ายไฟ 12 โวลต์ไปนะครับ เดี๋ยวเราดูที่สถานะไฟตรงนี้นี่
กินข้าวเลยนะ
ตอนนี้ขึ้นไฟแล้วนะฮะ 2 เม็ด
กินข้าว เลยหน้าบ้าน
เนี่ยตอนนี้ขึ้น 3 เม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ
พักก่อนพักก่อน
ปิดเครื่อง
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน เอ็งส่งเครื่องมาทำให้พี่ทำอะไร CPU เสีย
ปิดไปมันจะเหลือเม็ดเดียวนะครับ แล้วเราก็กดเปิดอีกรอบนึง
อยู่ไหน
เอ้ยพี่ลองดูเลยห้า
ปั๊บ
เครื่องผมอะไร
เออ
เปิดแล้ว
ไม่
เนี่ย3เม็ดนะครับ กระแสแอมก็ขึ้นไป 3 แอมป์กว่าๆนะครับ อันนี้บอร์ดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ
แต่ไม่ได้เปิดติดเลยนะ ตอนนี้
ก็เหลือเอาไปทำการประกอบ
หนักเลยนะ CPU เสีย
กับตัวบอร์ดอีกทีหนึ่งเอ้ยกับตัว
เป็นไรเลยพี่ถอดเครื่องมาใช้ก็ติดแล้ว
body อีกทีหนึ่งนะครับ
ทำไม
อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้
ลองเปิดดูดิ
อ๋อสรุปเป็นเครื่อง
นี่ ยังไงขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกัน
ไม่ได้
แต่ถ้าผมอ่านเลย
นะครับสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์
ไม่ได้
Smile IT Service ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ